แม่นหมด เทิงกวางเทิงหยังได้หมด แม่น ได้หมดเลย
เอาแล้วครับ ช้างกำลังจะแจ้งเกิดอีกเชือกแล้ว ตัวนี้จะเป็นช้างของตั้งถาวร นี่ เป็นช้างเหล็กช้างปูนครับ ตอนนี้เป็นโครงเหล็กอยู่ ช่างกำลังขึ้นโครง เอาไปใส่ก่อนนี่ ปั้นไปใส่ก่อน
ไปวัดครับ
ปั้นไปถวายวัด โอ้ ปั้นช้างถวายวัดเลยนะ
หลวงพ่อรับซื้อ โอ้ หลวงพ่อจ้างปั้น
อ๋อ หลวงพ่อจ้างปั้น
จ้างปั้นตัวละ 300,000 บาท
ตัวละ 300,000 เลยป่ะครับ
ครับ
ปาด
รวยหรอก
ใช้เวลาปั้นนานหรือเปล่าครับเนี่ย
ถ้าผมไปไหนอาทิตย์หนึ่ง
ถ้าไม่ไปไหน ถ้าอยู่ตรงนี้เลยอาทิตย์หนึ่ง
ครับ คนเดียวนะ
เริ่มต้นก็คือขึ้นโครงก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ใช้ตาข่ายนี่ป่ะครับ
ตาข่ายโครงไก่นี่แหละ
ม้วนรอบรอบตัว
แล้วก็มัดลวดมัดอะไรให้มันหนาแน่น
อ๋อ
โครงเหล็กที่เราเป็นฟอร์มของช้างนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็เราก็ปูนปั้นเลย ผสมปูนเรา
ผสมปูนแล้วก็โอบเข้าไป
แปะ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 ไว้ก่อนให้มันอยู่แข็งหน่อย ค่อยมาแต่งลายเอาทีหลัง แต่ว่าไอ้พวกนี้เราต้องให้มันใกล้เคียงช้างหน่อย ใช้ปูนมีเยอะ 12 ลูก 13 ลูก
อ๋อ ช้างตัวหนึ่งเนี่ย ใช้ปูนประมาณ 12 ลูก
ใช่ ไม่เกิน 15 ลูก อันนี้เราลูกเดียวนี่หัว
อ๋อ นี่ลูกหนึ่ง
ไม่หมด มันบาง แต่ว่าเหล็กเฟืองอะ
ครับ
เหล็กกะที มันต้องเสริมอีกที เป็นเหล็ก
เราจะหมดเหล็กประมาณเยอะไหมครับเนี่ย เหล็กเนี่ย
ไอ้เหล็กสองหุนน่ะ สองหุนเต็มนะ หนัก 2.2 กิโลนะ
ประเมินเฉพาะค่าเหล็กทั้งตัวเนี่ย มันจะตกไปเท่าไหร่เนี่ย
ค่าของประมาณ 20,000 ค่าแรง 100,000
ค่าของประมาณ 20,000 ค่าแรง 100,000
ครับ ค่าเหล้า ค่าเบียร์ ค่าอะไรก็คือ
ค่าเครื่องดื่มนี่แบบ โอ้ ต้องจัดเต็มอยู่แล้วเนาะ
ค่าเครน ค่าไปทำฐานอะไรด้วยนะ
อ๋อ หมายถึงปั้นแล้วเสร็จสรรพเรียบร้อยก็คือพร้อมติดตั้งเลย
จัดสวนให้ด้วย
อ๋อ
ฐานช้างน่ะ 300,000 นะ ไม่ใช่เฉพาะช้างนะ
ครับ
เราก็ไปจัดสวนให้เขาด้วย
ตัวนี้มันจะออกมาเป็นช้างดำหรือว่าช้างเผือก
ช้างออก ช้างกึ่งเผือก
มีงาด้วยไหมครับ
งาอย่างเดียวงา
เนี่ย หาดูงาช้างก่อน อ๋อ นี่งา
ยาว ต้นแบบเขาเป็นไอ้ช้างหนุ่มเสกอะ
อ๋อ แรงบันดาลใจมาจากพลายหนุ่มเสก
ครับ พลายหนุ่มเสก
ครับ
อันนี้งา มันจะใหญ่เกินจริงหน่อยนึง มันจะสูง3 เมตร 90 เซนเนี่ย ช้างจริงๆสูงที่สุดมันก็3 เมตร 60
ครับอันนี้สูงเท่าไหร่นะ
3 เมตร 90
3 เมตร 90
หัวมันใหญ่ กว่าไป มาก็อยู่ประมาณนี้แหละ มันก็ยาวแบบ
โอ้นี่ยาววันนี้เลย อ๋อมาทรงนี้ใช่ไหมครับ อ่า
มันยกหัวขึ้นมันจะตั้งงาได้
อ่า
ต้นบ่ายก็ยกหัวขึ้นแล้วก็ปั้มต่อ
ครับ
มันเสร็จแน่ๆ
อันนี้เริ่มมานานหรือยังครับเนี่ย
3 วัน
3 วันนี้ ก็น่าจะประมาณ4 วันนี้เสร็จหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวยกนี้ก่อนพรุ่งนี้ก็ ทำขา แล้วก็ข่ายปั้น ขึ้นเข้าๆก่อน
อ๋อต้องมาดูทุกวันแล้ว
มาทุกวันมาทุกวันเลย
นะครับ
เปลี่ยนแปลงทุกวัน มันไม่จบ
นี่เป็น วันแรกและครั้งแรกด้วย นะครับที่มาเจอ
เป็นคนนี่แหละเป็นคนสกลนี่แหละ คนอำเภอสุวรรณบุรีนี่
ชื่อช่างอะไรนะครับ
ชื่อบิ๊ก
ช่างบิ๊ก
ครับ
ก็คือรับงานแบบ
การประติมากรรมใหญ่ๆเนี่ยเล็กๆไม่ค่อยทำหรอกเป็นช้างเป็นพระสูงๆใหญ่ๆ
อ๋อ
งานหินเทียมสูง ใหญ่ๆที่ท่องเที่ยวใหญ่
อันนี้เขาเรียกว่างานอะไรเนี่ย
ๆงานประติมากรรม
ประติมากรรม
ปั้น เทคนิคปั้นปูนซีเมนต์คสลคือคอนกรีตเสริมเหล็กแล้วก็ทำสี
อ๋อ ครับ
ปั้นปูนซีเมนต์คสล ทำสี
อ๋อ
เนี่ยเป็นเทคนิค
ชื่อเต็มจะเป็นชื่อนี้
ครับ เป็นเทคนิคการทำงาน
แต่ชาวบ้านเรียกก็ ปั้นช้างธรรมดา
ปั้นช้าง มันจะมีหล่อหลายบางคนก็ใช้เรซินหล่ออะไรเงี้ย
ครับ
มันไม่ค่อยได้ feel แล้วก็บางเจ้าก็ทำบล็อกหล่ออะไรมัน
อ๋อ
เหมือนกันมันก็เลยดูไม่มี
อันนี้ก็คือเรา
ปั้นเสร็จมันจะไม่เหมือนกัน
ขึ้นโครงด้วยมือ
ครับ
สดๆเลย
ครับ ขึ้นมันปั้นมาเยอะนะ ถ้าเราทำบ่อยๆมันก็เกิดทักษะนะเกิดความชำนาญนะ
ต้นทุนของอุปกรณ์ ประมาณ20,000อันนี้รวมหมดเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ถ้ารวมหมดเลยก็
เอาตั้งแต่เหล็กตะข่ายปูนอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
45,000
45,000
เสร็จเลยนะ45,000
อ๋อเป็นตัว
ครับ
ที่ยังไม่เอาไปติดตั้งเนี่ย
ครับ เรียบร้อยแล้ว45,000 ค่าเครนอีก
ประมา
15,000 เนี่ย
ณ 45,000คือปั้นเสร็จเรียบร้อย
ครับ ค่าเครนอีก 15,000 ก็ 60,000 พื้นที่ แล้วก็จัดสวนอีกประมาณ20,000เป็น80,000นอกนั้นก็เป็น กำไรไป
ครับ สรุปแล้วตัวหนึ่งเนี่ยจะตกไป จบที่
หมายถึงอะไร
หมายถึง
คือเรารับมา300,000อย่างเงี้ยเราก็หักไปเลย
เอาตัวนี้ก็คือรับมาทั้งหมดเลยคือ300,000 บาท
ใช่ครับ
ก็มาหาค่าใช้จ่ายพวก
ค่าใช้จ่ายทั่วไปอาจจะเบ็ดเสร็จเบ็ดเสร็จนะ
อุปกรณ์แล้วก็ ค่าแรงเรา อ๋อ
ถึงที่เรียบร้อยจัดสวนเรียบร้อยก็อยู่120,000
มีเคน เคนยก แล้วก็จัดสวนสวยงาม
สวนข้างล่างประมาณ8 คูณ 12 เมตร
ครับ
ใหญ่เหมือนกันนะ สวนก็ตกประมาณค่าจัดสวนประมาณ20,000น่ะ
ครับ โอ้
เป็นงบเนี่ย
ถือว่าต้นทุนสูงเหมือนกันเนาะ
สูงสูงกันบางคนก็บอกว่าแค่ปูนมันไม่ใช่นะมีเรื่องอื่นด้วยนะ
เออ
ค่าเคนค่ามีอะไร ทีนี้เราไปปั้นหน้างานมัน หนึ่งมันเกะกะสถานที่เขามันสกปรก
ครับ
สองคนมาถามเลยไม่ต้องทำงาน อย่างนี้แหละนี่คน
แล้วไอ้โครงนี้เราเวลา
ปั้นเสร็จเราลากออกไปเอาเครนยกไงมันอยู่ในโรงเรือนไง มันมีสองอย่างถ้าเรามีเครนลอกอยู่ข้างบนเนี่ยเครนเลื่อนข้างบนเนี่ยเรายกเนี่ยถอยรถใส่เลย
ครับ
ใช่ไหมต่อไปอาจจะทำ ใช่ไหมเลื่อนเหมือนแบบโคบอนอะไรเงี้ยเป็นเลื่อนนี่นะแบบตัวนั้นน่ะต้องไปปั้นฝั่งนู้นละทีนี้ใช่ไหม
อ๋อ
ไปแล้วก็ยกขึ้นปั๊บรถถอยใส่วางปั๊บเลยเนี่ยจะสะดวก
อืม
ปั้นเสร็จเลื่อนเลื่อนเลื่อนเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวไปเลย
ครับ
อันนี้ก็
อันนี้ปั้นมากี่ตัวแล้วเฉพาะช้างเนี่ย
ประมาณ50ตัวแล้ว
50ตัวแล้ว
อยู่ทั่วประเทศ
ล่าสุดตัวล่าสุดเลยอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ดอนอำเภอหนองหานนั่น700,000 กว่าบาทเนี่ย
อยู่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
ชื่อ ชื่อร้านคล้ายๆตั้งถาวรนี่แหละแต่ว่าเขาทำคล้ายๆกันนั่นแหละ
เขาทำถวายวัดเหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เป็นร้านอาหารเหมือนตั้งถาวรฟาร์มเนี่ย
อ๋อ
เขามาดูตัวอย่างตั้งถาวรฟาร์มนั่นแหละแล้วก็ไปทำชื่อแล้วก็ตั้งชื่อเขาชื่อว่า ครัวช้างไทยแต่อยู่ดอน
อ๋อ
ช้างพ่อแม่ลูกเหมือนกันเขามาดูตัวอย่างตั้งถาวรนี่แหละเขาก็เลยทำตามเขาตอนแรกเขาจะให้ปั้นพญานาคผมไม่ทำเลย
ครับ
บอกเอาช้างดีกว่ามั้ง ว่าร้านอาหารเอาพญานาคมันก็มีแต่คนชุดขาวเนาะมากิน
<laughs>
มาขอหวยขออะไรร้านอาหารใครมากินเนี่ย
อ๋อก็เลยได้ช้างไป
ครับแล้วก็มีอยู่สุรินทร์สนามอะไรกีฬา80 ปีเฉลิมพระเกียรตินั่นแหละ ที่เขาแสดงช้างนั่นแหละนั่นแหละช้าง3-4 ตัวนั่นแหละ
ก็เป็นฝีมือช่างบิ๊ก
ใช่ แล้วก็โรงแรมเทพนครแล้วก็ เกาะช้าง
อ๋อโรงแรมเทพนครบุรีรัมย์
กับบุรีรัมย์ มีเกาะช้างหลายตัวนะเป็นสิบนะ13 เชือก อยู่ภูเก็ต
แล้วก็ทำคนเดียวอย่างนี้วะไม่มีลูกมือวะ
คนเดียวนี่แหละ ก็ทำมาคนเดียว
อ๋อ
ทำไปเรื่อยๆครับอาทิตย์ละตัวสอง ตัวแรกจะช้าหน่อยตัวที่สองมันจะเร็ว
ต้องมีศิลปะขนาดไหนเนาะ
ก็จบ
ถึงทำได้อย่างนี้เนี่ย
ประติมากรรมสากลมาจบงานจบปั้นมา
ครับ
จบเอกศิลปะโทประวัติศาสตร์
อ๋อ เฉพาะช้างนี่ประมาณ50ตัวแล้วที่ปั้นมา
ครับ
อื่นๆไม่รวม
ไม่รวมมันอื่นเยอะแยะไปหมดเลยทีนี้
อันนี้ช้างนี่งานใหญ่ที่สุดหรือยังครับ
พระปั้นพระอยู่สุพรรณน่ะสูง29 เมตรนะ
พระนี่ใหญ่สุด
ใช่อำเภอเดิมบางนางบวช
ที่สุพรรณบุรี
ใช่ แล้วก็ไอ อำเภออู่ทองพระแบบสไตล์พม่าเนาะ สไตล์พม่ามันก็ อันนั้นสูง9 เมตรปั้นคนเดียวนี่แหละไปปั้นคนเดียวนี่แหละ
สุดยอดเลยครับ
ไปเชื่อมเหล็กแล้วก็ปั้นแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะอยากได้เงินเร็ว
อ่า
ถ้าอยากได้เงินเร็ว ปั้นคนเดียวเลยดีมันจะได้มีเมียไปเรื่อยๆรู้ไหม
ครับ คือตอนนี้เนี่ย ถึงผมจะพยายามจะสอบถามและอธิบายเนี่ยคงจะเข้าใจยากอยู่
เออ
อ่า เนาะ
ถ้ามาทุกวันมันก็จะ
ต้องมาทุกวันแล้วก็มาดูไปเรื่อยๆแล้วมันจะเห็นรูปร่างเนาะ
จะแนะนำใช่ใช่เผื่อคนอื่นเขาอยาก เปลี่ยนอาชีพมาทำพูดถึงว่าถ้า
ครับ
ทำเป็นรายได้มันดีอยู่นะ รายได้ดีนะ คือว่า ดีกว่างานเขียนนะงานปั้นนะ ถ้าเราปั้นได้นะ ปั้นได้ทุกคนแหละถ้าอยากทำ
อยู่ที่ว่าใจจะเอาหรือเปล่า
ใช่ใช่เพราะว่า ปกติ ผมจะไม่ค่อยปั้นหรอกผมจะเล่นดนตรีมากกว่า
อ๋อเล่นเล่นดนตรี
ใช่ นี่เพิ่งมาปั้น ไม่กี่ปีเอง
ครับ
แล้วก็มีจัดสวนอยู่ของไร่องุ่นซิวเล่ของสุพรรณสาเรื่องพิรมเลย ป้ายใหญ่ๆเป็นลูกองุ่นใหญ่
อ๋องานจัดสวนแบบ
ๆจัดสวนปรับภูมิทัศน์เนี่ยใช่เลยช่วยกันทำไปจัดสวนต้องไปจ้างเขามาซับคอนแทค
อ่า ครับ
ทำคนเดียวไม่ได้งานใหญ่
อ๋อถ้าเกิดว่า มีใครอยากจะติดต่อไปทำอย่างเงี้ย มีช่องทางไหมครับ
นี่มาตั้งถาวรฟาร์มเลย
อ๋อให้ติดต่อตั้งถาวรได้โดยตรง
ตั้งถาวรฟาร์มเลย
อ่า
อยู่บ้านราชเนาะ
ครับ
ตำบลเมืองบัวอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์เนี่ย นี่มาเลยที่นี่แหละ ปั้นอยู่ที่นี่ประมาณ20 เชือกกันตอนนี้
ที่มี
ออเดอร์มานี่แหละ
ออเดอร์ที่จะปั้นนะ
ก็มีสตึก5แคนดง5ระยอง9
ปั้นอยู่ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลย
อ่าเอาละทีนี้
มีช้างเต็ม
เดี๋ยวมาบ่อยๆก็น่าจะ
ครับว่างก็แวะมา
เข้าที่เข้าทางเนาะ
ครับ ก็บ่ายก็ยกขึ้นแล้วก็ใส่งา
ครับ
แล้วก็ทำขาอีก2-3 วันก็เต็มเลย
นี่ตอนนี้ ในมุมกล้องนี้อาจจะแบบ ยังดูยังเดาไม่ออกนะว่าจะเป็นทรงไหนนะกำลังขึ้นโครงอยู่
ของระยองเนี่ยมันเป็นช้างแอฟริกา
เดี๋ยวก็รอ นะครับร
ตัวละ600,000 บาท
อติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันถ้ามีเวลาจะพามาดูนะครับ นี่ครั้งแรกเหมือนกันนะที่เคยเห็น
สุรินทร์มันจะมีช่างปั้นช้างอยู่สี่คนที่ปั้นแย่งงานกันมีสี่คน
อ๋อทั้งจังหวัดสุรินทร์มี4 คน
ที่ปั้นช้างที่ว่าฝีมือดีๆนะ
ครับ
ที่เราไปทำกันทั่วประเทศมีอยู่สี่คนตอนแรกทำด้วยกันนะ ทีนี้ต่างคนต่างมีลูกมีเมียมันก็
อ๋อคือจุดเริ่มต้นก็คือ มาด้วยกันเลย4 คน
จบเทคโนโคราชนะ
มาด้วยกันเลย
ใช่แต่เป็นคนสุรินทร์นะ
ครับ คราวนี้ก็มีครอบครัวก็แยกตัวออกไป
เออแย่ ไม่อยากเกิดเนาะ
ครับ
<laughs> ต่างคนเลยก็อยากมีตังค์มีครอบครัวมันก็ต้องดูแลครอบครัวเนาะไปอยู่ด้วยกันมันก็กินแต่เหล้าไปทำงานเนาะ
<laughs> โอเค เดี๋ยวรอติดตามกัน ในช่วงต่อไปแล้วครับ
3 วันค่อยมาดูก็ได้3 วัน
อีก3 วันนี้จะเห็นรูปร่างเลยเนาะ
ใช่ใช่ทั้งตัวเลย
ตอนนี้เห็นแค่
หัว
หัวกับหูนิดหน่อย
เพิ่งปั้นเมื่อวานก่อนนี้ ปั้นประมาณชั่วโมงหนึ่ง
โอ้นี่แค่ชั่วโมงเดียวใช่ไหมครับเนี่ยที่เอาปูนขึ้นไปโอบเนี่ย
ใช่ แล้วแปะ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  แปะแปะเฉยๆลูกๆปูน ประมาณลูกหนึ่งไม่ถึงลูกเลย บางบาง เพราะโครงเหล็กมันได้อยู่แล้วเนาะ
อืม
แล้วก็ไปตามโครงเลย นี่เดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดมันทีหลัง
เชือกนี้ก็จะเป็น อะไรนะพายหนุ่มเสก
เออเขา
โครงสร้างสรีระมาจากพายหนุ่มเสก
ใช่ใช่ต้นแบบมัน แต่มันจะใหญ่กว่า เยอะเลย
เดี๋ยวรอดูครับ
พื้นที่มันกว้างไงพื้นที่กว้างถ้าเราไปปั้นเท่าช้างจริงเนี่ยมันอากาศมันกินเขาเรียกอากาศมันกินมันจะเล็ก
สวยงามขนาดไหน อ๋อ
ถ้าพื้นที่เล็ก อย่างนี้มันดูใหญ่นะเดี๋ยวเอาไปตั้งที่กว้างๆมันจะดูเล็กไปเลย
ครับ อ๋อ เดี๋ยวพอใส่ขาปุ๊บก็จะสูง
อืมมันก็มีงานปั้นอยู่มหาลัยรามคำแหงเนี่ยปั้นพ่อขุนรามคำแหงบุรีรัมย์ก็ใช่ อันนั้นหล่อทองเหลือง
ปั้นหรือยังครับ
เรียบร้อย15 ปีแล้ว เป็นหล่อทองเหลืองพ่อขุนรามคำแหง
ปั้นมาแล้ว15 ปี
เออ อยู่ตรงหน้ามหาลัยรามคำแหงบุรีรัมย์
ครับ
ทางไปอำเภอกระสัง
อ๋อ
เออทางไปอำเภอห้วยราช ชัยรามอะไรอยู่แถวนั้น
เป็นสนามว่าวด้วยเนาะตรงนั้นเนาะ
ใช่ใช่เออเขาแข่งว่าวแข่งอะไร
โอเคครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาตามต่อ ช่วงนี้ลาไปก่อนครับ